สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ วันอังคารครับ เงินเข้าแล้ว สี่ กลุ่มนะครับ ก็เป็นเงินที่เคยได้รับทุกเดือนนั่นแหละครับ มีหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าวันนี้เงินเข้า เพราะว่าบางคนคิดว่าเงินจะเข้าวันที่ สิบ เนื่องจากวันที่ สิบ เดือนนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับ วันรัฐธรรมนูญนะครับ เขามีการโอนเงินวันทำการก่อนวันที่ สิบ ก็คือโอนวันนี้แหละครับ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เงินเข้าแล้วนะครับ เบี้ยผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อย บาทเข้าแล้วนะครับ เบี้ยผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อย บาท แล้วก็เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปี หกร้อย บาทนะครับ เบี้ยพิการ แปดร้อย บาทครับ ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุก็รับอัตราเดิมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ สรุปเงินเข้าแล้วทั้ง สี่ กลุ่ม เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ก็แจ้งให้ทราบอีกครั้ง บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ส่วนใครที่ปรับสมุดบัญชีธนาคารดูแล้วปรากฏว่าเงินยังไม่เข้า เช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินไม่เข้าประมาณนี้ หรือเบี้ยพิการตรวจสอบบัญชีธนาคารแล้วปรากฏว่าเงินไม่เข้า อันนี้ต้องรีบไปแจ้งที่อบต.หรือเทศบาลในเขตที่ท่านอยู่นะครับ ด่วนนะครับ โดยไปในวันทำการนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยพิการประมาณนี้ใครยังใครเงินยังไม่เข้านะครับ ต้องรีบไปแจ้งข้อมูลกับอบต.หรือเทศบาล ตามภูมิลำเนาด่วนภายในสัปดาห์นี้ครับ เพื่อเขาเพื่อให้เขาแก้ไขต่อไป เดือนหน้าท่านจะได้รับ สอง เดือนย้อนหลัง ก็คือได้ของเดือนนี้ด้วยและของเดือนหน้าด้วยนะครับ รีบไปแจ้งนะครับ ใครที่ยังเงินเงินไม่เข้า ส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าตามปกตินะครับ เอาละครับ แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ